เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณก้าวผ่านวงกลมวงนี้ได้นะ มันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถเป็นได้ทุกสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนะคะ ได้ในทุกสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเองในเวอร์ชั่นไหนก็ตามนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ เราทุกคนเนี่ยไม่สามารถก้าวผ่านตรงนี้ได้เนี่ยนะ มันมีวงกลมวงหนึ่งค่ะ ตีกลับไปเป็นตัวตนคนเดิมนะคะ สิ่งที่คุณเนี่ยกำหนดตัวเองมาแล้วนะคะ มันอาจจะมาจากอาชีพ มาจากรูปร่างหน้าตา ฉันเป็นคนผิวขาว ฉันเป็นคนผิวเข้ม ฉันเป็นคนอ้วน ฉันเป็นคนตัวเล็ก อันเนี้ยเขาเรียกว่า identity หรือว่าการที่เราได้กำหนดว่าฉันคือใครในวันนี้ เวลาที่คนส่วนใหญ่อยากจะเปลี่ยนแปลง แต่เราไม่สามารถเป็นคนใหม่ที่เราอยากจะเป็นได้ ก็เพราะว่าเราเนี่ยยังติดอยู่กับวงกลมนี้ค่ะ รู้สึก safe อะเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว เราไม่ต้องเหนื่อยที่จะเปลี่ยนแปลง แต่คุณรู้ไหมว่ายิ่งคุณอยู่ในวงกลมนี้แบบนานๆเท่าไหร่ พลังของการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆ ลดลงเรื่อยๆ มันไม่มีอะไรให้เราต้องเรียนรู้ มันไม่มีอะไรให้เราได้ค้นพบ นึกภาพถึงตอนที่เราอะใส่เสื้อผ้าซ้ำๆเดิมๆ กินอะไรเดิมๆทุกวัน คุณจะรู้สึกไหมว่า ความมีชีวิตชีวาของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆหายไป คุณจะไม่มีความรู้สึกว่าวันนี้ฉันตื่นมาแล้วแบบ มีความสุขจังเลยที่จะได้ค้นพบอะไรใหม่ๆกับตัวเองอีกแล้ว ฉะนั้นไอ้วงกลมนี้แหละนะที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยก้าวเข้าสู่วงเวียนของชีวิตที่ค่อยๆ หมดพลังไปเรื่อยๆ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณต้องก้าวผ่านตัววงกลมนี้ให้ได้โซนนี้เขาเรียกว่า fear zone คือสิ่งที่มันทำให้เราเนี่ยย้อนกลับไปเป็นตัวตนคนเดิม แล้วก็เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ อย่างแรกก็คือความคิดเห็นของคนอื่นและจากตัวคุณเองคำว่า low self confidence ก็คือเราไม่มั่นใจอะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เวลาที่เราบอกความฝันหรือว่าเราบอกบุคคลใกล้เคียงของเรานะฉันจะเปลี่ยนอาชีพจากคนที่ทำงานประจำอยู่นะ มาเป็นคนที่อยู่หน้ากล้องแต่งตัวสวยๆนะ คุณมั่นใจว่าส่วนใหญ่ตอบกลับมาว่ามันจะเป็นได้หรอ เอาทักษะอะไรไปทำให้ตัวเองอยู่หน้ากล้องได้ล่ะ สิ่งเหล่านี้แหละนะคะ มันเป็นเหมือนเสียงที่มาทำให้เราเนี่ยกลับไปอยู่วงกลมเดิม กลับไปอยู่ใน comfort zone ยิ่งเสียงสนับสนุนเหล่านี้มันยิ่งดังมากเท่าไหร่ เสียงในหัวคุณเนี่ยนะคะ มันมีกึ่งเชื่อและไม่เชื่อ มันจะเริ่มค่อยๆฝ่อลง ถ้าคุณเองอยากจะก้าวผ่าน คุณต้องเสริมความมั่นใจในตัวเอง จนผ่านวงกลมนี้ คุณจะเข้าสู่คำว่า learning zone หรือว่าวงกลมของการเรียนรู้ เราเสริมทับความมั่นใจในสิ่งที่เราไม่รู้ มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเรียนรู้มากขึ้น ความมั่นใจในสิ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะมากขึ้น เวลาที่เราอยู่ในโซนของการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ คุณจะเริ่มเห็นทักษะอะไรบางอย่างที่คุณเพิ่มพูนมากขึ้น เห็นตัวตนของคุณที่มีศักยภาพที่มันขยายมากขึ้น จะยิ่งเสริมความมั่นใจทำให้เราเนี่ยสนับสนุนความเชื่อมั่นในตัวเองนะ และพอคุณเริ่มก้าวผ่านวงกลมนี้ไปได้นะคุณก็จะเข้าสู่วงกลมของการเติบโต คุณจะยิ่งค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ค้นพบตัวตนใหม่ๆ เชื่อมั่นว่าไม่ว่าอะไรก็ตามนะที่คุณอยากจะเป็น ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลง มันจะเป็นไปได้ ถ้าคุณอยู่ในวงกลมวงนี้นะคะ แล้วคุณสามารถรักษาโมเมนตัมของการได้เห็น ตัวเองเนี่ยมีศักยภาพใหม่ๆ ได้เห็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ๆ ตรงนี้แหละนะ มันจะทำให้คุณเนี่ยก้าวผ่านทุกความกลัวนะคะ เสียงคนรอบข้างหรือแม้แต่เสียงในใจของคุณที่มันมีว่า เอ๊ะ มันจะทำได้ไหมอ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม มันจะค่อยๆหายไปนั่นเอง เขาเรียกว่าเป็นเหมือน snowball effect หิมะที่มันกลิ้งลงมาจากภูเขาอ่ะ ยิ่งมันสะสมเนื้อหิมะมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นเหมือนกันกับการที่เราสะสมโมเมนตัมของการเติบโตของเรา เวลาที่เราได้ค้นพบศักยภาพใหม่ๆ ได้เจอตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ๆ ที่คุณอยากจะเป็นไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณเนี่ยค้นพบถึงพลังมหัศจรรย์ที่เราเองเนี่ยมีแบบไม่จำกัดทุกอย่างที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงมันสามารถเป็นไปได้ทั้งหมดเลย แค่คุณเองเนี่ย keep โมเมนตัมนี้คุณจะได้ในทุกสิ่งที่คุณต้องการค่ะ